มาดามแป้งรับบทแม่หมอดูดวงเจชนาธิปบอกสั้นๆนี่ขนาดดูไม่จบนะ นับเป็นข่าวดีสุดๆกับวงการบอลไทยทั้งการคว้าแชมป์ เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิคัพ สองพันยี่สิบ ทวงความเป็นเจ้าอาเซียนกลับคืนให้ประเทศไทยที่มาพร้อมข่าวดีของเจ้าเจชนาธิปสงกระสิน ที่ได้ย้ายจากคอนซาโดเล่ซัปโปโรหลังโลดแล่นนานถึง สี่ ปีไปอยู่กับคาวาซากิฟรอนตาเล่ ด้วยค่าตัวสูงราวๆ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านบาท นอกจากนี้ช่อง YouTube ของเจ ลีกอินเตอร์เนชั่นแนลได้มีการจัดไฮไลท์การทำประตูของนักเตะทีมชาติไทยวัย ยี่สิบแปด ปี ตลอดการลงเล่นให้กับฮอกไกโดคอนซาโดเล่ซัปโปโรอดีตต้นสังกัดซึ่งตลอดระยะเวลา สี่ ปีครึ่งปรากฏว่า มิดฟิลด์ร่างเล็กชาวไทยทำประตูได้ทั้งหมด สิบสี่ ประตูแถมยังคงรักษาสถิติสุดสวยหรูที่หากเกมไหนเจ้าตัวมีชื่อเป็นคนทำประตูได้ต้นสังกัดจะไม่แพ้ให้กับคู่แข่งรายใดเลย ล่าสุดทีมชาติไทยได้จัดงานมอบเงินรางวัลอัดฉีดให้นักฟุตบอลและสตาฟโค้ชฟุตบอลทีมชาติไทยมูลค่ารวม ยี่สิบหก ล้านบาทหลังคว้าแชมป์ เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิคัพ สองพันยี่สิบ ในงานนี้มาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทยยังได้ระบุอีกด้วยว่าดีใจมากๆกับเจ ที่จะได้พิสูจน์ความเป็นชนาธิปในเวทีเจลีกกับทีมที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมและตอนนี้กำลังดูดวงเจ ชนาธิปครั้งสุดท้ายอยู่บอกเลยว่าดวงดีมากแต่ยังบอกมากกว่านี้ไม่ได้เพราะยังดูไม่จบ นอกจากนี้มาดามแป้งยังได้พูดแซวชนาธิปสงกระสินอีกว่านี่ขนาดดูไม่จบยังได้แชมป์ซูซูกิคัพนะ ส่วนที่คนถามมาเยอะสำหรับสัญญาของมาโนโพกิ้งตอนนี้จะต่อสัญญาต่อไปแน่นอนส่วนจะเป็นสัญญาระยะยาว ต้องดูโปรแกรมแข่งขันอีกครั้งหากมีการเซ็นสัญญาจะรีบแจ้งให้แฟนบอลทราบอีกครั้ง อย่างไรก็ตามสำหรับทีมชาติไทยชุดใหญ่ยังมีโปรแกรมสำคัญที่รออยู่คือศึกอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือกรอบสามระหว่างวันที่ แปดถึงสิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยไทยอยู่ในโถสองร่วมกับทาจิกิสถาน ฟิลิปปินส์ เติร์กเมนิสถาน เมียนมาซึ่งจะมีการจับสลากในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า